เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุบัติเหตุจราจร บริเวณถนนหน้าหน่วย บนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ สายโชคชัย เดชอุดม บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เหตุเกิดจากรถกระบะเสียหลักตกลงร่องกลางถนน ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สอง ราย เจ้าหน้าที่กู้ชีพในพื้นที่ได้เข้ารับตัวผู้บาดเจ็บและนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน กำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในเบื้องต้น พร้อมจัดระเบียบและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร รวมถึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วปลอดภัย ลดผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้เส้นทาง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังคงยืนหยัดเคียงข้างประชาชน พร้อมปฏิบัติภารกิจบรรเทาสาธารณภัย และช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุในทุกสถานการณ์ ด้วยความมุ่งมั่นตามเจตนารมณ์ของกองบัญชาการกองทัพไทย ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่